กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ผมริวรางหมันนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปเลย คลิปล่าสุดที่น้องลงคลิปไปที่รับเช่าพระ พี่ๆแบ่งปันน้องกันมาเยอะมาก ทั้งนัดรับ ทั้งดูตัวจริง ทั้งน้องไปหาถึงบ้าน ทั้งส่งพัสดุไปรษณีย์ ต้องขอบพระคุณพี่ๆมากครับ คลิปนี้เช่นเคยครับ น้องรับพระเหมือนเดิมครับ ช่องทางการติดต่อของน้อง Facebook ริวรางหมันนะครับ ผมรับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ทุกรุ่น ช่องทางการติดต่อแอดไลน์เป็นเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก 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 แปด เก้า ห้า เก้า ส่งพัสดุไปรษณีย์พระถึงน้องตรงตามรูปพี่รับเงินได้เลยครับ หรือถ้าอยู่ไม่ไกลกันมาก จะนัดดูกันก็ได้ครับพี่ หรือให้น้องไปหาถ้าพระมูลค่าสูงๆ พระทองคำน้องก็รับนะครับพี่ พระชุดนี้เป็นสามกล่อง แต่น้องขออภัยพี่ๆครับ น้องลืมอัดคลิป พระกล่องแรกที่น้องซื้อมาใบขี้เหล็ก รุ่นสุดท้ายเนื้อเงิน เลี่ยมเงิน เอ้ยเลี่ยมทองครับ เหรียญต่อไป เหรียญหลวงพ่อโสธร เนื้อเงินครับ เหรียญรุ่นนี้พัดยศ เนื้อเงิน น้องรับเช่านะครับพี่ หรือถ้าเป็นทองคำน้องก็รับครับ ราคาบวกกว่าราคาจองบวกบวกเลยครับ หลายหมื่นน้องซื้อนะครับ ราคาจองแสนสองแต่น้องซื้อบวกบวกเลยครับ ถ้าพี่ๆมีส่งหาน้องได้เลยครับ หรือใบขี้เหล็กทองคำห้าสี่น้องก็รับนะครับพี่ ลองส่งรูปมาได้ครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่น น้องรับหมดครับพี่ ขอให้เป็นทองคำลองส่งรูปมาก่อนได้ครับ อันนี้พาชุดแรกจบไปแล้วครับ ชุดที่สอง เหรียญเลื่อนหลวงปู่ทวด เนื้อเงิน คงกระพันร้อยปี เนื้อเงิน พัดยศ เนื้อนวะโลหะ นวะโลหะพัดยศ อ่า นี่ชุดที่สอง ชุดที่สาม เหรียญเจ้าสัว เนื้อทองฝาบาท นัมเบอร์หกสี่หก และเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายเนื้อทองแดง ถ้าพี่ๆมีรุ่นไหนส่งหาน้องก่อนได้ครับ หรือจะทักมาสอบถามก็ได้ครับพี่ แค่ทักมาน้องก็ดีใจแล้วครับ ติดต่อน้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่ ช่องทางการติดต่อ Facebook น้องริวรางหมัน หรือแอดไลน์เป็นเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก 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 แปด เก้า ห้า เก้า น้องรับซื้อพระตลอดนะครับพี่ ถ้าพี่ๆท่านใดมีลองส่งรูปมาก่อนได้ครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากครับที่แบ่งปันพระเครื่องให้น้องครับ